ครับขอสวัสดีพี่น้องแฟนเพจบริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมคนเดิมศิรพงศ์ศักดิ์สิทธิ์จะมารีวิวตู้เสื้อผ้านะฮะห่างหายมานานนะฮะวันนี้เราเอาตู้เสื้อผ้าขนาดเล็กที่สุดของทางร้านนะครับ เอามานำเสนอนะครับ เป็นสไตล์มินิมอลเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับลูกค้า มีพื้นที่ไม่เยอะเนี่ยนะครับ ตู้สองใบนี้นะตอบโจทย์นะฮะหน้าที่ใช้สอยของคุณลูกค้าได้มากที่สุดนะครับตัวนี้นะครับขนาดไซส์อยู่ที่ลึก หกสิบ ยาวเมตรยี่สิบ สูงเมตรแปดสิบนะครับ เป็นไซส์ mini mini ตัวนี้ก็เท่ากันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นบานสไลด์นะตัวนี้บานสไลด์นะครับ พื้นที่ใช้สอยมีราวแขวน สอง มีที่พับผ้า มีลิ้นชักใหญ่นะครับ สามารถใส่ สิ่งของถุงเท้าอะไรต่างๆเนี่ยในตู้ลิ้นชักนี้ได้นะฮะตัวนี้สวยงามนะครับ บอกได้ตรงว่า ตัวนี้สวยนะฮะลูกค้ามาที่โรงงานเนี่ยมาเห็นตู้ตัวนี้เนี่ยผมบอกว่าตอบโจทย์มากนะฮะตอบโจทย์หน้าที่ใช้สอยมาก ตัวนี้บานเรียบๆสวยๆงามๆนะครับ ลูกค้าท่านไหนเนี่ยอยากได้บานแนวโมเดิร์นเนี่ยบานเรียบๆแบบนี้นะฮะตัวนี้ตอบโจทย์นะครับอย่างมากนะครับ สวยงามนะครับภายใน นะภายในเนี่ยเราจะเปลี่ยนจากเดิมจากที่ไม่มีลิ้นชักเนี่ยเอาโล่งๆไปเลยนะครับ ใช้พื้นที่เต็มๆไปเลยแขวนเสื้อ แขวนเสื้อแขวนกางเกงได้หมดนะครับ พับผ้านะครับพับใส่ของมีค่าอะไรต่างๆนะฮะไว้ในนี้ได้สวยงามนะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นงานสวยๆนะครับ เป็นบานเฟอร์นิเจอร์ไม้สักไม้สักทอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะฮะตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ราคาไม่แพงนะฮะไซส์ลึก หกสิบ ยาวเมตรยี่สิบ สูงเมตรแปดสิบนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ ลึก หกสิบ ยาวเมตรยี่สิบ สูงเมตรแปดสิบ นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ ลูกค้าท่านไหนนะฮะติดตามนะครับฝากติดตามเพจศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่นะครับเพจดีๆเพจเฟอร์นิเจอร์ไม้สักของดีของคนเมืองแพร่ครับสวัสดีครับ